น้อง สองจุดห้า ปียังไม่เลิกขวดเลยทำไงดีอ่ะนะคะเนาะจริงๆต้องบอกว่า เอ่อเวลาอายุนะคะที่เหมาะสมสำหรับในเรื่องของการเลิกขวดคือที่อายุประมาณปีหนึ่งถึงปีครึ่งแต่ถามว่าถ้าสมมุติว่าเอ่อเลิกช้ากว่านั้นก็เลิกได้แต่ก็จะมีความที่แบบว่าเออเลิกยากนิดหนึ่งทีนี้ค่ะ การเลิกนะคะของเด็กในวัยนี้ถ้าแม่โบแนะนำเนาะแม่โบก็จะแนะนำว่าเด็กในวัยนี้ค่ะมีความที่เชื่อมโยงนะคะกับเรื่องราวเหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆนะคะแล้วก็เราเองก็จะไม่ได้บอกว่าหักหามน้ำใจอะไรเขามากนะคะเราอาจจะมีการคุยกันกับเขาก่อนยกตัวอย่างเช่น หนึ่งเนี่ยอาทิตย์หน้าวันจันทร์หน้าเนี่ยเด็กสองปีกว่าและมีความเข้าใจนะคะเนาะในระดับหนึ่งและนะคะเป็นคำพูดที่สั้นกระชับบอกเขาว่าจันทร์หน้า เลิกดูดขวดพี่ขวดจะไม่อยู่กับเราแล้วเออนะคะเนาะเราจะเอาพี่ขวดไปบริจาคอืมแค่นั้นจันทร์หน้าบอกเขานะคะทุกวันในตอนเช้าเลยยกตัวอย่างเช่นเราอ่ะจะเริ่มเผด็จศึกนี้นะคะเป็นวันพุธหน้าเพราะว่านี้เป็นวันพุธใช่ปะพุธหน้า bye bye ขวดนมอ่ะแล้วก็พรุ่งนี้พฤหัสพุธหน้า bye bye ขวดนมพูดทุกวันพูดทุกวันพูดทุกวันเพื่อเป็นการเตรียมว่าจะ bye bye แล้วนะจะไม่มีขวดนมแล้วนะเออเตือนเธอแล้วฉันเตือนเธอแล้วอาทิตย์หนึ่งนะคะเนาะทีนี้พอถึงวันที่จะต้องเผด็จศึกจริงๆ ให้คุณแม่หากะละมังหรือภาชนะอะไรก็ได้มาสักอันหนึ่งและคุณแม่เอาขวดเรียงรายเลยนะแล้วคุณแม่ค่ะเก็บขวดน้ำหรือไอ้ขวดนมค่ะใส่กับภาชนะกะละมังที่คุณแม่เตรียมไว้แล้วก็บอกน้องอ่ะช่วยกันเก็บเราจะ bye bye ขวดนมแล้วนะเราจะไม่มีการดูดขวดแล้วนะคะเนาะขวดนมจะไม่อยู่กับเราแล้วอ่ะเด็กก็จะบรรจงเก็บใส่ขวดเก็บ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 จากนั้นนะคะเราก็บอกว่าอ่ะลาพี่ขวดนมซะ bye bye นะคะขวดนมจะไม่อยู่กับหนูแล้วนะเออนะคะจากนั้นพอเขาได้ทำพิธีนะคะ bye bye เรียบร้อยแล้วให้คุณแม่บรรจงเอาขวดนะคะค่อยๆเดินหนีออกจากสายตาเขาแล้วก็ออกจากบ้านไปเลยนะคะคือให้เขาได้รู้ว่ามีการอำลา มีการหายไป ไม่มีอยู่แล้ว ขวดนมไม่มีอยู่จริงนะคะเนาะ และทีนี้อ่ะ และต้องไม่มีอยู่จริงจริงๆนะคะ ในบ้านต้องไม่มีขวดและทุกคนในบ้านต้องพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ แบบนี้เป็นต้น และถ้าสมมุติว่าน้องเขาก็จะงองแงนะคะ เขาอยากจะร้องขอกินขวดนะคะ ให้พูดไปว่าไม่มี กินกินเป็นแบบนี้ได้ไหม กินเป็นหลอดได้ไหม หรือว่ากินเป็นแก้วได้ไหม ไม่มีค่ะลูก ไม่มีค่ะแต่ในความที่เป็นเด็กเองค่ะ เขาก็จะต้องแบบมีความที่ร้องขอสิ่งเดิมของเขากลับคืนมา เขาก็จะร้องกระจองงองแง ปฏิเสธในการที่จะกินนม หรือว่าบางคนก็พลอยที่จะปฏิเสธในการกินข้าวด้วย แต่เราต้องหนักแน่นนะคะ พอลูกเองก็จะฝึกใจเราเช่นเดียวกันว่าคุณแม่เอาจริงหรือเปล่า เราก็อาจจะเจอว่า เจ็ดถึงสิบสี่ วันแรกนะคะ ลูกกระจองงองแงไม่ยอมกินนม ไม่ยอมกินข้าวน้ำหนักตัวลดได้ แต่สุดท้ายถ้าสมมติว่าเขาได้พิสูจน์ใจแม่แล้ว แล้วก็เขาเห็นว่าแม่เอาจริง ร้องขอไปยังไงก็ไม่มี นมที่เป็นแบบขวดๆสุดท้ายเด็กจะรอจะเริ่มเปิดใจในการที่จะกินนะคะนมจากภาชนะคือแก้วหรือว่าขวดหรือว่าหลอดนั้นๆแล้วก็อีกมุกนึงก็คือว่าแนะนำให้คุณแม่ค่ะซื้อตุ๊กตามาแล้วก็ให้น้องอะค่ะใช้นะคะนมที่เทใส่ภาชนะที่คุณแม่ต้องการที่จะฝึกน้องค่ะให้น้องกินนะคะแล้วก็พอพี่ตุ๊กตานะคะยอมที่จะกินให้คุณแม่อุ้ยยอดเยี่ยมมากเลยพี่ตุ๊กตาทำได้หนูลองไหมคะลูกคือหมายถึงว่าลอง cheer up ให้เขาลองทำอ่านะคะเนาะค่อยๆต่อค่อยๆต่อเดี๋ยวน้องก็จะสามารถที่จะเลิกได้อย่างอย่างแน่นอนนะคะเนาะโอเคไหมคะอ่ะ